สวัสดีครับ พบกับครูเอนกนะครับ วันนี้ครูจะนำเสนอ ห้า ขั้นตอนครับสำหรับการเตรียมตัวสู่การเรียนแบบออนไลน์ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม นักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการเรียนแบบระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ครับ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือหรือ iPad นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะต้องเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียรนะครับ อาจจะมีหูฟังประกอบด้วยก็ได้ครับ สอง ครับ นักเรียนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Classroom ครับ Classroom พิมพ์ตรงตัวเลยนะครับ มาในโทรศัพท์มือถือหรือในอุปกรณ์ของนักเรียนก่อน หรือถ้านักเรียนเรียนผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็สามารถเรียนโดยใช้เว็บไซต์ได้เลยครับ ก็คือพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ classroom dot google dot com ครับ สาม ครับ นักเรียนจะต้องใช้รหัสนะครับ ที่เป็นอีเมลของโรงเรียนของเราในการล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็คือแต่ละคนรู้อยู่แล้วเนาะ ก็คือจุดๆ at ยุพราช dot ac dot th นะครับ ก็ใช้รหัสของนักเรียนเข้าไปเลยนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ ก็จะเจอเมื่อเข้าไปในส่วนสำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนก็จะเจอห้องเรียน ซึ่งสำหรับห้องเรียนของครูนั้น เดี๋ยวครูก็จะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ หน้าจอไว้ให้ว่าแต่ละห้องนั้นมีรหัสอะไรบ้าง ก็คือของครูเนี่ยจะรับผิดชอบห้องเรียนวิชาภาษาไทยพื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ ห้องคู่นะครับ ยกเว้นห้องสิบ นะ ตรงนี้นักเรียนก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็บันทึกรหัสห้องเรียนของครูได้เลยนะครับ ส่วนมสองก็จะเป็นมสองทับสิบสาม กับสองทับสิบสี่ และนักเรียนกิฟเต็ดไทยชั้นมห้าทับสี่นะครับ ก็สามารถใช้รหัสตรงนี้นะครับ ล็อกอินเข้าไปในห้อง Classroom ของครูได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่ใน Classroom ของครูนะครับ จะมีอยู่สามส่วนใหญ่ๆ สามส่วนใหญ่ๆในที่นี้ก็คือ หนึ่งนะครับ เอกสารประกอบการเรียนรู้ครับ พูดง่ายๆก็คือจะเป็นใบความรู้ใบงานกิจกรรมนั่นเอง นักเรียนสามารถดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ หรือใครจะปริ้นเอาท์มาก่อนเพื่อใช้ศึกษาเรียนรู้ประกอบกับสื่อวีดิทัศน์ของครูก็ได้นะครับ จะเอามาศึกษาก่อนล่วงหน้าก็ได้ สอง ครับ ก็จะเป็นสื่อ PowerPoint นะครับ เนื้อหาในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ประกอบกับวีดิทัศน์การสอนแบบนี้นะครับ ซึ่งครูก็จะอัดลงไปให้ ก็คือในส่วนที่สองนะครับ ก็คือส่วนของวีดิทัศน์เนื้อหาแล้วก็ PowerPoint สาม ครับ เมื่อนักเรียนศึกษาเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหลังเรียนนั่นเองครับ ก็จะเป็นหนึ่งคำถาม สี่ ตัวเลือกนะครับ เหมือนกับเราทำควิสนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งในตอนท้ายนั้นเราจะมีการเก็บคะแนนกันด้วย นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูคะแนนของตัวเราเองได้ด้วยนะครับ ต่อไปขั้นที่ห้านะครับ ขั้นที่ห้าในที่นี้ก็คือนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะครับจากในเว็บไซต์ต่างๆ จากใน YouTube Channel ของอาจารย์ท่านอื่นๆก็ได้นะครับ หรือจากเว็บเพจต่างๆ เช่น เพจสาระน่ารู้ by ครูอเนกแบบนี้ครับเนาะเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมจากเนื้อหาเรื่องเดียวกันที่ได้เรียนจากครูไปแล้ว และที่สำคัญอย่าลืมติดตามข่าวสารนะครับ ข่าวสารการเรียนออนไลน์ของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นในไลน์กลุ่มในแชทห้องของนักเรียนนะครับ เช่น สัปดาห์หน้าครูจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะ เรื่องนี้สามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้แล้วนะ แบบนี้ครับ ก็จะเป็นการอัปเดตตัวเองไปด้วยนะครับ เอาล่ะก็ทบทวนสำหรับ ห้า ขั้นตอนอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ สองนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Classroom หรือเข้าเรียนผ่านทาง classroom dot google dot com สาม นะครับ ใช้รหัสของนักเรียนนะครับ จุดๆ at yuparat dot ac dot th นะครับ เข้าไปล็อกอินเข้าไป แล้วก็ล็อกอินตามห้องเรียนตามรหัสที่ครูได้ขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับ สี่ ครับ ในเนื้อหานั้นอย่าลืมนะมีอยู่ สาม ส่วนย่อยก็คือส่วนเอกสารประกอบการเรียนรู้ ส่วน PowerPoint คลิปการสอน และอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบแบบฝึกหัดหลังเรียนด้วย และ ห้า นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมจากเว็บไซต์อื่นๆ จาก YouTube Channel นะครับ เพจต่างๆ และอย่าลืมติดตามข่าวสารการเรียนของเราด้วยนะครับ นี่ก็คือ ห้า ขั้นตอนที่ครูได้แนะนำสำหรับนักเรียนให้เตรียมตัวก่อนนะครับสำหรับนักเรียนที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือมีข้อจำกัดบางประการ นักเรียนสามารถ direct message มาหาครูได้เลยนะครับ ที่ Facebook ครูอเนกเอกไทยครับ พิมพ์ตรงตัวเลยนะครับ ครูอเนกเอกไทยครับ หรือจะเข้าไปที่ คิว อาร์ Code ที่ครูได้ขึ้นไว้ให้นี่ก็ได้นะครับ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขนะครับ กับการเรียนออนไลน์กับครูอเนกครับ สวัสดีครับ